3 เคล็ดลับไลฟ์สดให้ขายได้ขายดีขายปังบน TikTok ทำอย่างไรวันนี้ครูนีจะมาแชร์ ข้อที่ 1 ค่ะ พลังงานต้องสูงถึงจะสามารถดึงดูดคนให้เข้ามาอยู่ในไลฟ์ของเราได้ ดังนั้นเวลาที่เราจะกดกล้องไลฟ์เราต้องส่งพลังงาน 2-3 เท่า เพื่อให้คนดูรับเราได้ 1 เท่า ข้อที่ 2 ค่ะ เราจะต้องมีการยกตัวอย่างนะคะหรือเล่าเรื่องนะคะ เพื่อให้คนเห็นภาพหรือคล้อยตาม ข้อที่ 3 ค่ะ เราจะต้องอินกับสินค้า เรากินเอง ใช้เอง ใช้ชอบบอกต่อ บอกด้วยความประทับใจ เพราะการบอกต่ออย่างประทับใจ คนดูจะรู้สึกถึงความจริงใจ แล้วอยากจะใช้ตามจากความประทับใจของตัวเราดังนั้นค่ะ การอินกับสินค้าอย่าท่องมานะคะ แต่จงพูดจากความรู้สึกของตัวเอง และนี่ค่ะคือทั้ง 3 เคล็ดลับในการไลฟ์สดให้ขายได้ขายดีขายปัง ใครเห็นด้วยกับครูนิพิมพ์โอเค คลิปนี้มีประโยชน์แชร์แบ่งปันเพื่อนๆมือใหม่ รู้ค่ะ ครูนิ TikTok Expert ค่ะ